ข้อแรกที่จะทำให้คุณดึงดูดความโชคดีทุกอย่างได้คือคำพูด ส่วนข้อที่สองนะคะนั่นก็คือจิตหรือความคิด คุณรู้ไหมคะว่าพลังจิตของคุณมันเป็นอะไรที่มี power มากๆ ด้วยความที่เซลล์ในร่างกายของเราก็ฟังเราตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าคุณคิดอะไรที่ไม่ดี หรือคุณใช้จิตแบบหมกมุ่นอยู่กับอะไรที่มันไม่ดีที่เราไม่ควรที่จะเชื้อเชิญเข้ามาในโลกของเราอะค่ะ ถ้าคุณคิดถึงแต่อะไรลบๆ คุณก็จะดึงดูดความคิดลบๆเข้ามา แล้วคุณรู้ไหมคะว่าจิตของคุณน่ะกับความคิดของคุณมันมี power มากๆ ถึงขั้นที่คุณสามารถที่จะสะกดจิตอะไรให้กับตัวเองก็ได้ อย่างเช่นถ้าคุณไม่ได้ป่วย คุณสามารถที่จะสะกดจิตร่างกายของเราให้ป่วยได้ หรือถ้าคุณป่วยอยู่ คุณก็สามารถที่จะพูดให้ตัวเองหายได้เช่นกัน Quantum Manifestation ใช้พลังจิตเปลี่ยนคลื่นอนาคต เพราะว่าในโลกของควอนตัมเป็นโลกที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ ทีนี้ถ้า KruEllie นะคะสามารถที่จะพาคุณเข้าไปในถึงมิติควอนตัมหรือโลกของพลังงานควอนตัมได้ คุณจะเนรมิตอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ